เชื่อก็เชื่อไป
<laughs>
หมู่เจ้าไปเชื่อเลย
ไม่ต้องมีทีมไหนหรอก มันอยู่ทีมเดียวกัน
แต่คนมันคิดฮอดเนาะ เอ้า คือ
ลงบ่เป็นหยังนี่นี่ลงรูปนี่คืออยากให้เมียคอมเมนต์เท่านั้นล่ะบ่ต้องคิดหยังหลายแต่ว่าเฮานี่เฮาก็
เออก็คอมเมนต์ข่อยแหน่
<laughs> จั่งซี้นะ
เจ้าก็รู้ทันข่อยเจ้าก็เฮ็ดใส่แบบบ่คอมเมนต์จั่งซี้ติ
เออ
เออ
ข้อยคันแข้ว
เจ้ายังไง เอายังไง
<laughs>
บางทีเนาะมันก็เป็นแฟนเนาะ จั่งใดจั่งใดมาแต่งงานบ่นี่แหมมันแต่งงานแล้วมันก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะ ข่อยก็เคยใช้ชีวิต เคยมีแฟนมีความรักมีหยังมาอยู่เดะแต่ว่าบ่ได้คือมันก็ไม่ได้จริงจังอะไรมากมายเนาะพอมาตรงนี้มันเขาคือมันเป็นเหมือน
ติ ตี ตี
มันชีวิต มันก็คือชีวิตนะ
ป๊าด มีฮอดแฟนฮอดหยังเนาะ
ข่อยก็บ่คิดว่าข่อยสิเกิดมาแล้วข่อยต้องมีโมเมนต์แบบมาหึงคนเดะ ข่อยเป็นคนบ่งึดไผอยู่แล้วข่อยบอกซื่อข่อยพอโตข่อยเดะข่อยบอกเลย
บ๊าย
เออข่อยหึงเจ้านี่มันดีแล้ว อีหลี ข่อยบอกเลยว่าข่อยพอโตข่อยบ่งึดไผทั้งสิ้นเลย ข่อยว่าข่อย พอสมควรแหละเป็นคนที่แบบเด็ดขาด
ใครอกหักไหมพี่เอก
เป็นคนที่แบบว่าเด็ดขาดแล้วเออยังไงก็ได้อะไรจะเกิดให้มันเกิดฟาดกันไปเลยเออชีวิตกูคิดว่ากูแบบ กูอยู่ได้อ่ะเออ
เออ
ข่อย
แต่ตอนนี้เจงคิดอย่างนั้นไม่ได้แล้วนะ
เอาก็คิดไม่ได้ไงก็ตามเธออยู่นี่แบบทำอะไรเขาอยากให้ทำอะไรก็ทำแบบ
เจงคิดอย่างนั้นไม่ได้นะ เพราะว่า
กระตือรือร้นผมเดี๋ยวบอกว่าเมื่อคืนนี้ผมแบบเออโทรศัพท์เสียผมก็บ่ว่างขี่จนแตก แม่ตอบหน่อย
แม่ปอบหน่อยใครอ่ะ
พี่เอก
เอกไหนอ่ะ
เอกไหนไม่รู้
<laughs> ข่อยบ่เงินไผ
เดี๋ยวต้องสิไปส่องเฟซเรา
อันบ่แม่นคือความหมายว่าจะคือ ต่างคนก็ต่างพอโตล่ะเฮาก็บ่ได้ว่าข่อยก็เป็นคนบ่ได้ ก็
ตัวเองก็
ไม่ได้เป็นคนชอบคนง่ายอะถ้ารู้สึกว่าคือคุยได้แต่ว่าพอคุยแล้วรู้สึกไม่ใช่ก็จะไม่คุยต่อ แอนจะเป็นอย่างนั้นดิแต่ว่า
ตัวเองก็ ตัวเองก็แบบออซ้อเขาหน่อยเหมือนมันแรกอ่ะเออก็เป็นแบบอ้อนเขาหน่อยแบบ
พี่ ไม่ วัน วันแรกเขาทำอะไร ไม่ได้ทำอะไรเลยวันแรก
ขอร้อง
กี่แก้วแล้วครับบอสปะนะ
<laughs> สิริชัยพูดยิ้มยิ้มคือเขาพูดจริงนะ
ไม่ใช่แล้วทีนี้คือพูดถึงว่า พอเต็งเป็นคนแรกที่เขารู้สึกว่า มันขัดกับความรู้สึกเขาดิ
อืม
เขาอ่ะแบบเหมือนกับว่าเออเขาจะ มันบ่บอกน้ำดอกมึงสินะแต่เออไม่ใช่หรอกอะไรเงี้ยคือจังสิไปบ่ได้แต่ว่าก็แบบ
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอก
ลองเบิ่งลองเบิ่งกันนะ เพราะว่าเคยเชื่อใจตัวเองมาตลอดอะเชื่อใจมาแล้วแล้วมันแบบ มันพลาดทุกครั้งแหมเหมือนกับเชื่อความรู้สึกตัวเองแล้วมันพลาดทุกครั้งอะไม่เคยเชื่อคนอื่นอย่างนี้แหมแล้วเชื่อพี่บอยเพราะว่า เพราะให้คนอื่นตัดสินใจให้เช่นเดียวกัน
อืม
เพราะเคยเชื่อตัวเองแล้วมันไม่ได้ มันพลาดก็เลยแบบว่าห่อเขาห่อบอ
อืม
ห่อทุกอย่างเลย
ห่อกับให้เขาเจ็บนี้ก็ได้
มาเนียน ก็เลยให้คนอื่นตัดสินใจให้